คุณผู้ชมไปที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ น้องๆเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชรที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล เข้ารับการเสริมสร้างทักษะฟุตบอลให้เยาวชนคน GEN ใหม่ ห่างไกลยาเสพติดประจำปี 2566 ครับ โครงการเสริมสร้างทักษะฟุตบอลให้เยาวชนคน GEN ใหม่ห่างไกลยาเสพติด มีน้องๆที่มีความสนใจกับกีฬาฟุตบอล และก็เป็นตัวแทนจากทุกอำเภอเข้าร่วมในกิจกรรมนะครับ ไปจัดกันที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายณรงค์วิทย์ อุ่นแสงจันทร์ผู้อำนวยการโครงการช้างเผือก โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เป็นผู้นำคณะผู้ฝึกสอนจากทีมสโมสรอัสสัมชัญยูไนเต็ด ลงสนามสอนทักษะการเล่นกีฬาฟุตบอลเบื้องต้นให้กับน้องๆเยาวชนกว่า 500 คนครับ พร้อมกับมอบลูกฟุตบอลจำนวน 700 ลูก ให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะดำเนินการเพิ่มทักษะทางด้านฟุตบอลให้เยาวชนมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยในปี 2566 เป็นการดำเนินการครั้งที่ 3 เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด และสานฝันจุดประกายที่จะก้าวสู่ความเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ